Hello, welcome back English Language Online class. สวัสดีค่ะนักเรียนและก็ผู้ปกครองนะคะ Okay, today we talk about Let's Review for Unit three and four. วันนี้นะคะก็คือเดี๋ยวคุณครูจะมาสรุปเกี่ยวกับคำศัพท์ประโยค sentence ใช่ไหมคะ แล้วก็ ask and answer คือคำถามตอบเกี่ยวกับประโยคในบทที่ สาม และบทที่ สี่ นะคะ มาสรุปด้วยกัน โดยมาสรุปให้นักเรียนดูว่ามีคำศัพท์อะไรบ้างที่เราได้เรียนรู้ไปใน สอง บทนี้ และมี sentences อะไรบ้างนะคะ แล้วก็ประโยคถามตอบอะไรบ้างนะคะ อันนี้นักเรียนจะดูในหนังสือไปพร้อมๆกับคุณครูก็ได้นะคะ student book นะคะก็คือ unit three and unit four บทที่ สาม และบทที่ สี่ นะคะเรามาดูว่าในบทที่ สาม เราได้เรียนรู้ vocabularies อะไรไปบ้างนะคะอ่าซึ่งมันจะอยู่ในหนังสือของนักเรียนนะลูก unit สาม หน้าที่ ยี่สิบสี่ นะคะ นักเรียนสามารถดูไปพร้อมๆกับอันนี้ได้กับวิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
Let's learn. A. Learn the words. Number one.
A crayon.
Number two.
A marker.
Number three.
A notebook.
Number four.
A pencil case.
Number five.
Crayons.
Number six.
Markers.
Number seven.
Notebooks.
Number eight.
Pencil cases.
Page twenty-four. Let's learn. A.
บทที่ สาม นะคะ เราได้เรียนรู้ไปเกี่ยวกับคำศัพท์ที่เป็น thing for school คือคำศัพท์ที่อยู่ในโรงเรียนใช่ไหมคะ โดยมันจะเป็นคำศัพท์ที่เป็นเอกพจน์และพหุพจน์นะคะ เหมือนข้อหนึ่ง a crayon สีเทียนหนึ่งแท่งใช่ไหมคะ a marker ปากกาไลท์หนึ่งด้าม a notebook สมุดหนึ่งเล่ม a pencil case กระเป๋าใส่ดินสอหรือปากกาหนึ่งอันใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นคำนามที่เป็นเอกพจน์ใช่ไหมคะ สังเกตได้จากการเติม a นั่นเอง ซึ่งหลักการเติม a กับ an คุณครูก็ได้ทบทวนให้นักเรียนดูไปแล้วนะคะ ต่อไป ห้า crayons สีเทียนหลายแท่ง markers ปากกาไอไลท์ต่างๆ ปากกาไอไลท์ที่เป็นสีใช่ไหมคะ หลายด้าม and notebooks สมุดหลายเล่ม pencil cases ที่ใส่ดินสอปากกาหลายอันนะคะ นี่ก็คือเป็นคำศัพท์ที่เป็นพหุพจน์สังเกตจากการเติม s ใช่ไหมคะ อ่านอกจากคำศัพท์ที่เป็นอุปกรณ์การเรียนใช่ไหมคะ ใน unit สามก็ยังมีอีก แปด คำนะคะ ที่เกี่ยวเหมือนกันเลย ก็แบ่งเหมือนเดิมแล้วเป็นเอกพจน์และพหุพจน์นะคะ สำหรับนี้ก็อยู่หน้าที่ ยี่สิบหก นะคะ นักเรียนสามารถดูไปพร้อมกับคลิปวิดีโอนี้ได้เหมือนกันนะคะครูให้นักเรียนฟังก่อนว่าแต่ละคำอ่านว่ายังไงเผื่อนักเรียนจะได้ทบทวนไปในตัวนะคะ
Six. Let's learn more. A. Learn the words. Number one.
A C D.
Number two.
A video game.
Number three.
A cell phone.
Number four.
A computer.
Number five.
C Ds.
Number six.
Video games.
Number seven.
Cell phones.
Number eight.
Computers.
มาดูทีละคำ คำที่หนึ่ง a C D ซี ดี หนึ่งแผ่น a video game a video game ก็คือหนึ่งวิดีโอเกมใช่ไหมคะ a cell phone ก็คือโทรศัพท์หนึ่งเครื่อง a computer คอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง ต่ออันนี้ก็เป็นคำนามที่เป็นอะไรคะ เอกพจน์นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อห้า ซี ดี แผ่น ซี ดี หลายแผ่น video games วิดีโอเกมหลายวิดีโอเกมใช่ไหมคะ Cell phones โทรศัพท์หลายเครื่อง and computers คอมพิวเตอร์หลายเครื่องนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นคำศัพท์ในอยู่ในบทที่สามนะคะ ต่อไปก็เป็นคำศัพท์ในบทที่สี่นะคะ นี้ของนักเรียนจะอยู่ในหนังสือหน้าที่ สามสิบสอง นะคะ เรามาดูว่าคำศัพท์ที่เราเรียนไปจากบทที่สี่มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนฟังก่อนเป็นการทบทวนอ่าการอ่านการออกเสียงนักเรียนฟังนะคะ
Let's learn. A. Learn the words. Number one.
Grandmother.
Number two.
Grandfather.
Number three.
Mother.
Number four.
Father.
Number five.
Sister.
Number six.
Brother.
Number seven.
Baby sister.
Number eight.
Baby brother.
อ่ามาดูนะคะ ก็คือเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวนะคะคำแรกก็คือ grandmother ก็คือย่าหรือยายใช่ไหมคะคำที่สอง grandfather ปู่หรือตาคำที่สาม mother แม่ใช่ไหมคะคำที่สี่ father พ่อใช่ไหมคะคำที่ห้า sister พี่สาวหรือน้องสาวคำที่หก brother พี่ชายหรือน้องชายคำที่เจ็ด baby sister น้องสาวคนเล็กต่อไปคำที่แปด baby brother น้องชายคนเล็กนั่นเองนะคะ นี่ก็คือคำศัพท์แปลคำที่เกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวอ่ะแน่นอกจากนี้นะลูก ใน unit สี่ยังมีคำศัพท์อีก ห้า คำนะคะอ่าในนอกจากนี้นะคะในบทที่ สี่ ยังมีคำศัพท์อีก หก คำนะคะ ที่เกี่ยวกับ adjectives นะคะ ก็คือคำคุณศัพท์อยู่ในหน้าที่ สามสิบสี่ นะคะของนักเรียน And let's go learn.
Let's learn more. A. Learn the words. Number one.
Tall.
Number two.
Short.
Number three.
Young.
Number four.
Old.
Number five.
Pretty.
Number six.
Handsome.
อ่ะมาดูทีละคำนะคะคำแรก tall ก็คือสูงนะคะคำที่สอง short เตี้ยนั่นเองนะคะคำที่สาม young ก็คือเยาว์วัยนั่นเองนะคะคำที่สี่ old แก่นะคะคำที่ห้า pretty สวยหรือน่ารักนะคะคำที่หก handsome หล่อนั่นเองนะคะโอเค this is our word for units three and four เหล่านี้ก็คือคำศัพท์นะคะทั้งหมดอ่าส่วนหนึ่งในที่ในหนังสือของนักเรียนนะคะใน unit ที่ สาม และที่ สี่ นะคะ ต่อไปเรียนคำศัพท์ไปแล้วสรุปคำศัพท์ไปแล้วเรามาสรุปดูซิว่า sentences for two unit F มีอะไรบ้างนะคะสองบทนี้อ่า sentences คือเป็นการสร้างประโยคนะคะ มันจะอยู่ในบทที่ สี่ นะลูกของนักเรียน บทที่ สาม จะเป็นการถามตอบนะคะ บทที่ สี่ มีอะไรบ้างที่เป็น sentences ก็คืออ่าเขามีสองประโยคนะลูกประโยคแรกเป็นการบอกว่า this is my นี่คือ เป็นการบอกว่านี่คือใครที่เป็นสมาชิกในครอบครัวของเรานั่นเองใช่ไหมคะ my อะไรตรงนี้ก็คือใส่สมาชิกที่เป็นคนในครอบครัวนะคะ this is my mother นี่คือแม่ของฉันอ่ะตรงนี้นักเรียนสามารถเรียนเป็นบุคคลอื่นก็ได้ใช่ไหมคะ ที่คำศัพท์ที่เราเรียนไปแล้วก็ได้ นี่คือแม่ของฉัน อีกประโยคนึงก็คือเป็นการบอกว่า เขาหรือหล่อนอ่ะ he อย่าลืมใช้กับผู้ชาย she หรือใช้กับผู้หญิงนะคะ ต่อด้วย is และต่อด้วย short ก็คือ adjective ประโยคนี้นะลูกยังจำได้ไหม เป็นการบอกว่าเขาหรือหล่อนมีลักษณะอย่างไรใช่ไหมคะ สมมติอันนี้ he is short ก็คือเขาใช่ไหมลูกเขาเตี้ยหรือ she is short หล่อนเตี้ยนั่นเองนะคะ นี่ก็คือ two sentences for in unit four อันนี้อยู่ใน unit four นะคะ unit ที่ สี่ เป็น สอง ประโยคในการเรียน ต่อไปเป็น ask and answer. Okay, look, ask and answer for unit three อ่ะเรามาดูว่า unit ที่ สาม นะลูกมีประโยคถามตอบอะไรบ้างนะคะ มาช่วยกันสรุปประโยคแรกก็คือ how many นะคะ เป็นการถามจำนวนเท่าไหร่ ใช้กับคำนามที่นับได้นะคะอ่าเหมือนตัวอย่าง crayons เห็นไหมคะ สีเทียนใช่ไหม เวลานักเรียนถามประโยคคำถามแบบนี้คำนามจะต้องเติม s เสมอนะคะ How many crayons สีเทียนจำนวนเท่าไหร่นะคะ ตอบได้ สอง แบบถ้ามีแค่หนึ่งหรือเอกพจน์ให้นักเรียนสามารถระบุ one หรือ a ก็ได้นะคะ one และต่อด้วย สิ่งที่เราถามว่า crayons ถ้าเป็นแค่เอกพจน์นักเรียนไม่ต้องเติม s นะคะ ต่อไปถ้านักเรียนจะตอบว่ามันมีมากกว่าต้องมันมีตั้งแต่ สอง ขึ้นไปอ่ะ You can change from two to three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, more, more and more ก็คือนักเรียนสามารถเปลี่ยนจาก สอง เป็นอย่างอื่นก็ได้จำนวนที่ไม่ใช่ one หรือ หนึ่ง นั่นเองนะคะ และต่อด้วยคำนาม ซึ่งคำนามนี้ต้องต้องเติม s เพราะเป็นคำนามพหูพจน์นะคะ โอเค ต่อไปอีกถามตอบหนึ่งก็คือ What are these? เหล่านี้คืออะไรอ่ะใช้ถามกับคำนามที่เป็นพหูพจน์นะคะ เวลาตอบก็คือ they are และใส่คำนามที่นักเรียนจะบอกก็คือ cell phone อ่ะคำนามเหล่านี้ต้องเป็นคำนามพหูพจน์เหมือนกัน เพราะ what are these ใช้ถามคำนามที่เป็นพหูพจน์นะคะ ลืมหรือยัง ต่อไป What is this? อันนี้เหมือนกันนี่คืออะไร แต่ใช้ถามกับคำนามที่เป็นเอกพจน์ เพราะฉะนั้นเวลาตอบเราต้องตอบกับคำนามที่เป็นเอกพจน์ it is และต่อด้วยคำนามเอกพจน์คือ a cell phone นะคะ อันนี้โทรศัพท์หลายเครื่องนี้โทรศัพท์เครื่องเดียว ยังจำได้ไหมเอ่ยประโยคเหล่านี้ ต่อไป ask and answer in unit four ประโยคถามตอบในหน่วยที่ สี่ มีอะไรบ้างคะแรกคือ who he or she who he or she อ่ะเลือก he หรือ she นะคะ who he ใช้ถามว่าเขาคือใคร who she ใช้ถามว่าหล่อนคือใคร เวลาตอบ he อ่ะถ้าถาม who he เราก็ตอบ he ใช่ไหมผู้ชาย ถ้าถาม who she เราก็ตอบ she ผู้หญิงใช่ไหมคะ และอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ยังจำได้ใช่ไหมต่อด้วย s ต่อด้วย my และต่อด้วยสมาชิกในครอบครัวนะคะ นี่ครูยุให้ตัวอย่างให้ดู mother เพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็น่าจะถามว่า who she she is my mother หล่อนคือใครหล่อนคือแม่ของฉันนั่นเองนะคะ ต่อไปอีกประโยคนึง Is he หรือ she นะคะ เหมือนเดิมเลย he ผู้ชาย she ผู้หญิง และต่อด้วย adjective หรือคำคุณศัพท์นะคะ ประโยคนี้เราจะใช้ถามว่า เขาหรือหล่อน จุดๆๆใช่ไหมอ่ะ ตรงนี้ short แปลว่าเตี้ย เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนถามว่า is he short เขาเตี้ยใช่ไหมถ้าเวลาตอบตอบได้สองแบบก็คือ yes หรือ no ถ้าใช่ yes ต่อด้วย he หรือ she แล้วก็ is ใช่ไหมคะ ถ้าไม่ใช่ตอบ no he หรือ she และ isn't หรือ is not นะคะ เป็นการถามว่าเขามีลักษณะนี้ใช่หรือไม่นะคะ โอเค นั่นก็คือคำศัพท์ใช่ไหมคะ sentence หรือประโยค และก็การถามตอบ เกี่ยวกับในเรื่องในบทที่ สาม และบทที่ สี่ นะคะคุณครูสรุปให้ดูในครั้งนี้หมดแล้ว ไหนลองมาทำแบบฝึกหัด exercise ดูสิคะในหนังสือ Let's go one เล่ม workbook นะคะ ในหน้าที่ สามสิบเจ็ด นะคะ นักเรียนเปิดไปพร้อมๆกับคุณครู อันนี้เราจะมาช่วยกันฝึกทำนะคะ โอเค look and write เขาบอกว่าดูและเขียน อ่ะดูและเขียนยังไง นักเรียนสังดูภาพแรกนะคะ What are these เหล่านี้คืออะไร อ่ะเมื่อกี้ครูสรุปให้ฟังแล้วเวลาตอบ they are หรือ they ต่อด้วยคำนามใช่ไหมคะ อันนี้ตัวศัพท์หลายเครื่องก็เลยใช้ cell phones ใช่ไหมคะ ต่อไปข้อ สอง What is this นี่คืออะไร คืออะไรคะ ก็คืออ่ากระปุกใส่ดินสอใช่ไหมคะ กระปุกใส่ดินสอคือ pencil case ใช่ไหมคะ ถ้าอันนี้มีอันเดียวเพราะฉะนั้นนักเรียนถึงใช้คำว่าอะไรคะ a pencil case ใช่ไหมคะ ต่อไป what are these เหล่านี้คืออะไร เหล่านี้คือแผ่นซีดี อย่าลืมเมื่อกี้เวลาตอบใช้ they are และต่อด้วยคำนาม เพราะฉะนั้นเป็น they are C Ds นะคะ มันคือแผ่นซีดีหลายแผ่นนั่นเองนะคะอ่านักเรียน are you finished? If you finish, we are go to the next slide. ถ้าเสร็จแล้วเราเปิดไปหน้าสไลด์ถัดไปอ่ะ exercise ทูเหมือนกันอยู่ในหน้าเดียวกันเลยหน้าที่ สามสิบเจ็ด นะคะ exercise B read and write อันนี้นักเรียนอ่าน และนำคำที่เขาให้มาตรงนี้ ลงมาเติม อ่ะ เรามาดูก่อนว่าเขาให้คำอะไรมา who she อันนี้เครื่องหมายคำถามเขาให้ข้างหลังมาแล้วนะคะ โอเค who she อันนี้เป็นคำถามว่าหล่อนคือใครใช่ไหมคะ Who's he เขาคือใคร What are these เหล่านี้คืออะไร What is this นี่คืออะไรใช่ไหมคะอ่ะเรามาดูว่าแต่ละประโยคเราจะเติมอะไรเรามาช่วยกันข้อหนึ่งเขาทำตัวอย่างมาให้ดูแล้ว เวลานักเรียนจะถามคำถามเลือกถามคำถามได้เลยเราต้องมาดูคำตอบใช่ไหมคะค่ะข้อหนึ่งก็ตอบว่า is my brother เขาคือพี่ชายของฉัน เพราะฉะนั้นเวลาถามเราก็ต้องถามว่าเขาคือใครใช่ไหมคะ เพราะว่าผู้ใช้ถามเพื่อต้องการคำตอบที่เป็นบุคคล อันนี้เป็นบุคคลใช่ไหมคะ brother พี่ชายของฉันก็เลยใช้ who's he ใช้ he เพราะเขาตอบเป็น he มา ต่อไปข้อสอง there cell phones เพราะมันคือโทรศัพท์หลายเครื่อง อ่า เมื่อกี้ฝึกทำไปแล้ว การถามเวลาคำตอบลักษณะโทรศัพท์หลายเครื่องเวลาเราถามเราใช้ประโยคอะไรถามคะ ก็ต้องเป็นคำถามพหูพจน์นั่นก็คือ what are these เหล่านี้คืออะไรใช่ไหมคะ ต่อไปข้อสาม is a computer มันคือคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องถามขึ้นต้นด้วยอะไรใช่ไหมคะ What's this ใช่ไหมคะ นี่คืออะไรก็เลยบอกคือคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องนะคะ ข้อสุดท้ายคำตอบ she's my mother เขาตอบเป็นคนแสดงว่าต้องถามคนถาม who who she นั่นเองนะคะ ต่อไป trace and write เขาบอกว่าให้นักเรียนลากเส้นนะคะ ลากลากเส้นตรงนี้ที่เขาให้มาเสร็จแล้วเขียน เขียนก็คือให้นำคำศัพท์ที่เขากำหนดให้มาลงไปเติมให้ถูกต้อง อ่ะ มันแบ่งเป็นสองประโยค ประโยคแรกคือ บอกสมาชิกของคนในครอบครัว ประโยคที่สองคือบอกลักษณะของสมาชิกของคนในครอบครัวอ่ะดูตัวอย่างศัพท์ grandfather ปู่หรือตา และ old ก็คือแก่ใช่ไหมคะ Yes เขาคือใครคะ เขาคือ grandfather ก็คือปู่ของฉันนั่นเองอ่ะเขามีลักษณะอย่างไรก็คือ he's old เขาแก่นะคะ ต่อไป who's she นะคะ โดยมีคำสองคำก็คือ mother แม่ pretty สวยหรือน่ารักนะคะกำหนดมาให้ she's หล่อนคือใครคะ she's แล้วอย่าลืม my mother ก็คือหล่อนคือแม่ของฉัน หล่อนมีลักษณะอย่างไร ผู้หญิงเราใช้ she เพราะฉะนั้น she's pretty หล่อนสวยนั่นเองนะคะ นี่ก็คือ การถามตอบเกี่ยวกับเขาคือใครและการบอกลักษณะของคนนั้นนะคะ และ exercise four แบบฝึกหัด สี่ แบบฝึกหัดสุดท้าย look and circle ก็คือให้นักเรียนดูรูปภาพนะคะ แล้ววงกลมคำคุณศัพท์ให้ถูกต้อง อ่ะ เหมือนข้อหนึ่งตัวอย่าง เขาให้ผู้หญิงมาคนนี้และมีคำศัพท์ tall กับ short tall ก็คือสูง short ก็คือเตี้ยใช่ไหมคะ นักเรียนดูจากรูปภาพแล้วคิดว่าอะไร ตัวอย่างคือ tall นั่นเองก็คือสูงนะคะ เพราะฉะนั้นวงกลมตรง tall ภาพที่สองดูจากรูปภาพแล้ว handsome หล่อกับ pretty สวย นักเรียนคิดว่าผู้ชายนี้จะใช้อะไรคะ ใช้ handsome แน่นอนหล่อเพราะ pretty สวยเราจะใช้กับผู้หญิงใช่ไหมคะ ภาพที่สาม sisters and mother sister น้องสาว mother แม่อ่ะดูจากรูปภาพแล้วนะคะ นักเรียนคิดว่าเป็นแม่หรือเป็นน้องคะ ก็ต้องเป็น sisters ก็คือน้องนั่นเองนะคะ ภาพที่สี่ดูจากรูปภาพเป็น baby sister น้องคนเล็กหรือ brother พี่ชายคะ ใส่กระโปรงแบบนี้มีคำตอบเดียวก็คือ baby sister นะคะ ภาพที่ห้าอ่ะดูจากรูปแล้ว young on หรือ old แก่คะ old เห็นไหมคะ ดูจากรูปภาพแล้วและ the last picture is brother or father brother is brother คือพี่ชายใช่ไหมคะ father ก็คือพ่อ ถ้าดูจากรูปภาพแล้วน่าจะเป็น father ก็คือพ่อนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นการฝึกทำนะคะไปพร้อมกับคุณครูวันนี้ไม่มีการบ้านนะคะ เพราะว่าเรามาฝึกทำ exercise ไปด้วยกันนะคะ ทั้งหมด สี่ exercise นะลูก หน้า สามสิบเจ็ด และหน้า สามสิบแปด อ่ะโอเค คุณครูหวังว่านักเรียนทำเสร็จไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ ในหนังสืออ่าบทนี้ก็เป็นการสรุปความรู้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นคำศัพท์ ประโยคโครงอ่าและการถามตอบของ unit สามและ unit แบบบทที่ สาม และบทที่ สี่ นะคะ Okay, today I hope you get a lot of knowledge from me. See you next time. สวัสดีค่ะ.